ก็สวัสดีนะพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าสองสาม นะครับ กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โคกสลุงนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านจุดตัดถนนศรีอยุธยามาแล้วนะครับ กำลังจะผ่านสถานี รถไฟ หลวงจิตรลดานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ได้ คิว เอส วาย หมายเลขอะไรทางขบวนนะครับ เป็นริ้วขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom นะครับ คิว เอส วาย วันนี้เป็น ห้าสองสองศูนย์ นะครับ